ช่วงนี้เนี่ย AI มันบูมมากเลยนะครับ หลายๆ คนเนี่ยก็เอา AI Copilot มาเขียนโค้ดมา generate demo project ว่าเฮ้ยมันทำเกมทำนู่นทำนี่ได้เนาะแต่ว่าถ้าเรา zoom out ออกมาเนี่ย เราจะเห็นว่าแอปพลิเคชันต่างๆ ที่เราใช้กันอยู่ทั่วไปเนี่ย มันก็ไม่ได้มีฟีเจอร์ออกมาแบบรัวๆ หรือว่ามีอะไรแปลกใหม่ออกมาได้เยอะขึ้นนะครับทำไมกันล่ะ ก็เพราะว่าการเขียนโค้ดออกมาได้ไวเนี่ย มันไม่ได้แปลว่าเราจะสามารถ ship ฟีเจอร์ออกมาได้เยอะขึ้นนะครับ เพราะว่า writing code was never the bottleneck สวัสดีครับ ผม TinoThamTech นะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาอ่านแล้วก็วิเคราะห์บทความนี้ไปด้วยกัน Writing code was never the bottleneck จากคนเขียนที่ชื่อว่าเปโดร ตาเบเรสนะครับ ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่า หลาย ๆ ปีมาแล้วเนี่ยเขารู้สึกว่าการเขียนโค้ดครับ มันไม่เคยเป็นแบบ bottleneck หรือว่าเป็นจุดที่ช้าเลยในการทำซอฟต์แวร์เนาะสิ่งที่เป็น bottleneck จริง ๆ เนี่ยที่เขาคิดเนี่ย แล้วก็ในยุคนี้ก็ยังเป็นอยู่นะ ก็คือการรีวิวโค้ดครับ code review knowledge transfer หรือว่าการ onboard คนใหม่เข้ามาในทีมเนาะไม่ว่าจะเป็นการ mentor คนใหม่ครับ หรือว่าการทำ code pairing การ test การ debug overhead ของการคุยกัน การ coordinate กันระหว่างคนระหว่าง engineer ในทีมนะครับ ซึ่งไอ้พวกนี้เนี่ย มันก็ยังอยู่ในพวก ritual หรือว่ากระบวนการ process ต่างๆ ที่ในการเขียน ticket การ planning การ meeting แล้วก็พวกอะไรใน Agile ต่างๆ ที่มันต้องทำกันนะครับ ซึ่ง process เหล่านี้เนี่ยจริง ๆ แล้วอ่ะมันก็เกิดขึ้นเพื่อที่จะ drive quality เนาะหรือว่าทำให้ product ของเราเนี่ยมันมี quality ที่สูงขึ้น แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยการมี process อะไรต่างๆพวกนี้มันกลายเป็นว่าเราอะช้าลงเนาะมันส่วนใหญ่มันจะช้ากว่าการเขียนโค้ดหรือว่าการทำฟีเจอร์จริงๆด้วยซ้ำซึ่งอันเนี้ยผมเห็นด้วยมากๆเลยนะ เพราะว่าการเขียนโค้ดอะจริงๆแล้วมันแค่ทำตาม requirement มันไม่ได้ยากเนาะแต่ว่าสิ่งที่มันยากเนี่ยก็คือการรวบรวมความเข้าใจของทั้งทีมมันลูกค้าอยากได้อะไร stakeholder อยากได้อะไร แล้ว developer เนี่ยต้องทำอะไร มันมี technical trade off อะไรยังไงบ้างนะครับ ซึ่งตรงนี้แท้จริง ๆ ที่มันเป็นส่วนที่ช้าเนาะในการทำ software development ในยุคนี้เนี่ย LLM นะครับหรือ AI เนาะ AI มันทำให้การเขียนโค้ดอะมันง่ายขึ้นนะครับ การ generate code แล้วกันอย่าเรียกว่าการเขียนโค้ดเลยการพ่นโค้ดออกมาเยอะๆเนี่ยมันง่ายเนาะแล้วก็มันทำให้เกิดความเข้าใจแบบใหม่เนาะว่าเฮ้ยการเขียนโค้ดอะเมื่อก่อนมันช้าใช่ไหมเนี่ยเราแก้ไขปัญหาได้แล้วเว้ยว่าแบบว่าโค้ดของเราเนี่ยแทนที่จะให้ dev ไปทำใช่ไหมก็ gen ออกมาเลยได้เร็วขึ้น มันต้องทำงานได้เร็วขึ้นต้อง ship ฟีเจอร์ได้เยอะขึ้นสิ แต่ว่า มันไม่ใช่แบบนั้นครับ <laughs> ใช่ มันไม่ตรงไปตรงมาแบบนั้นเนาะ แล้วก็เขาก็บอกด้วยว่า marginal cost of adding new software นะครับ หรือว่า cost ของการเขียนโค้ด การเพิ่มอะไรเข้าไปในซอฟต์แวร์ที่มีอยู่แล้วเนี่ย มันง่ายขึ้นเนาะ มันเข้าใกล้ศูนย์ โดยเฉพาะการใช้พวก AI ช่วย แต่ว่าสิ่งที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ย ก็คือ cost ของการเข้าใจ การ test แล้วก็การไว้ใจโค้ดตัวนั้นนะครับ มันพุ่งขึ้นเยอะมาก เพราะว่าปกติเนี่ย ถ้าใครไม่เคยทำแบบซอฟต์แวร์ หรือว่าไม่ได้เป็นคนที่เป็น tech มากเนาะ อาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจใช่ไหม เวลาการทำซอฟต์แวร์ครับ อย่างแรกเลยสิ่งที่ต้องการก็คือ requirement เนาะ requirement จะซูมเข้าไป requirement ครับ ตัวเนี้ยเดี๋ยวผมให้ตัวใหญ่ๆเลย เพราะว่าก่อนที่เราจะรู้ว่าเราจะต้องทำอะไรเนี่ย มันจะต้องรู้ก่อนว่าลูกค้าอยากได้อะไรเนาะ ซึ่งกว่าที่จะได้เจ้าตัวนี้ออกมาเนี่ย มันต้องคุยทั้งแบบ user ว่าเฮ้ย user เรากำลังจะแก้ปัญหาอะไรให้เขาเนาะสองก็คือ stakeholder นะครับ stakeholder อาจจะเป็นแบบเจ้าของบริษัท หรือว่าเจ้าของ product หรือว่าคนที่ให้เงินบริษัทเนาะก็มีแบบเฮ้ยเขาอยากได้แบบนู้นแบบนี้ควบคู่กับลูกค้าด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็รวมถึงเรื่องของการ timeline แล้วก็ budget อะไรต่างๆ ที่แบบทุกอย่างเนี่ย impact requirement ได้หมดเลยอะหมายถึงว่าเฮ้ย user ไม่เอาหรือว่าหัวหน้าเราบอกว่าเจ้าของบริษัทบอกไม่เอาผมอยากได้นี้อยากให้วันนี้เป็นสีส้มอะไรอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งผมอยากได้ร้อยอย่างพันอย่างแต่ budget ผมมีแบบมีแค่เนี้ยมันก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง requirement ได้เนาะซึ่งโปรเจกต์ส่วนมากอะไม่มีทางที่ requirement มันจะอยู่นิ่งตลอดทั้งโปรเจกต์ครับ หมายความว่าเนี่ยหลังจากได้ requirement มาแล้วใช่ไหมเราอาจจะอยู่ในช่วงของ design แล้วก็ช่วงที่ดีไซน์บางส่วนเสร็จแล้วเนี่ยเราอาจจะเริ่ม process การ development เนาะหลังจากที่ development ไปแล้วเนี่ยโอเคอาจจะมี testing เป็นฟีเจอร์ฟีเจอร์ก็ได้แล้วแต่ถ้าเป็น agile ใช่ไหมก็คือฟีเจอร์หนึ่งจะ loop ตรงนี้ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นในโลกแห่งความเป็นจริงนะครับ หลังจากที่ test ใช่ไหมเราก็ ship ฟีเจอร์ไว้อันเนี้ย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 ก็คืออ่ะ production ขึ้น production ใช่ไหมเป็นอย่างนี้เลย ซึ่งถ้าโลกมัน ideal อ่ะมันก็จบเนาะ requirement เสร็จ design dev test product แต่ว่าสิ่งที่ในโลกเรามันเกิดขึ้นก็คือหลังจากดีไซน์เนี่ยเฮ้ยเฮ้ยมี feedback ว่ะมี feedback ดีไซน์ใหม่ครับผมเนี่ยกลับไปแก้ requirement ใหม่ หรือแม้กระทั่ง dev dev อยู่เนี่ย dev dev อยู่แล้วแบบเอ้ยเจอตอเจอตอเจอตอแล้วไงก็กลับไปแก้ requirement ใหม่ครับ หรือว่าเอ้ย test test อยู่แล้วมันเอ้ยฟีเจอร์นี้แปลกๆแล้วก็กลับไปแก้ requirement ใหม่ ซึ่งจะเห็นได้ว่าdev อะมันเป็นส่วนแบบส่วนเล็กมากๆเลย ซึ่งถามว่า AI เนี่ยมันช่วยอะไร AI มันช่วยให้สมมติว่าถ้ามองในมุม dev AI มันช่วยให้เขียนโค้ดได้เยอะขึ้นเร็วขึ้นก็จริง แต่ว่าถามว่าถ้าทำ product ออกมาแล้วลูกค้าไม่เอาอย่างเงี้ยมันก็วนกลับไปทำใหม่อยู่ดีครับ มันก็เลยเป็นที่มาของความเข้าใจของนายเปโดรนี้เนาะว่าแบบเฮ้ยจริงๆอะโค้ดอะมันไม่เคยเป็น bottleneck และมันจะไม่เป็น bottleneck ครับ ซึ่งผมเห็นด้วยแบบ 100%จากที่เราโชว์ให้ดูเมื่อกี้เนาะหัวข้อต่อไปนะครับเขาเขียนว่า LLM เนี่ยผลัก workload ไปในอีกจุดหนึ่งแต่ว่ามันไม่ได้ remove workload ตรงนั้นครับ หมายความว่าไง เขาเขียนว่า tool อย่าง Claude เนี่ยสามารถทำให้ initial implementation มันออกมาได้เร็วขึ้นเนาะก็อย่างที่เราคุยกันเมื่อกี้เวลาเราทำฟีเจอร์เนี่ยมันก็วายบอกมาเฮ้ยผมมีฟีเจอร์แบบ route A B C D อยากได้อันนี้ออกมาอยากเขียน test ให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็ช่วยจริงๆตรงนั้นมันช่วยมากครับ มันช่วยให้ developer เนี่ยไม่ต้องมา hand code ทุกอย่างเองเนาะแต่ว่า result ของการทำงานนะครับ มันก็ยังจะเข้า flow เดิมก็คือได้โค้ดออกมา มันก็ต้องมีคนมารีวิวเนาะมีคนมา test แล้วก็มีคนมา maintain ครับ แล้วไอการใช้ AI gen ออกมาเนี่ย มันสร้างปัญหาเพราะว่าด้วยความที่มันออกมาง่ายอะหนึ่งเลยคือ เราไม่รู้บางทีคนที่เขียนมันอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทั้งหมดที่เขาเขียนมาเนี่ย เขาเข้าใจทั้งหมดหรือเปล่าเนาะไม่รู้ว่า AI gen ส่วนไหนบ้าง นั่นนี่ก็ต้องเกิดการรีวิวขึ้น ซึ่งการ generate code บางทีมันจะได้ pattern หรือว่ามีอะไรที่ break convention นะครับ ก็คือเขียนโค้ดมาไม่ตรงกับจุดอื่นเลยทำให้เข้าใจยาก maintain ยากหรืออาจจะแม้กระทั่งมีบั๊กที่คนอื่นอาจจะไม่เห็นนะครับ แล้วก็ edge case ที่ handle หรือว่า side effect ต่างๆ ในการ generate code ออกมาเนี่ย ก็อาจจะไม่ได้มองเห็นได้ชัดในขนาดนั้น ก็คือปกติถ้าคนเขียนกันเนี่ย มันก็จะเข้าใจกันทั้งคู่นะว่าเฮ้ยคนนี้พยายามจะทำอะไร แต่ว่าถ้ามันเป็น AI เนี่ยบางทีมันจะเป็น pattern แปลกๆ ที่แบบคนในทีมแบบเฮ้ยอะไรวะ เออเออเออให้ผ่านก็ได้ test ผ่านแล้วอะไรเงี้ยแต่อาจจะมี side effect ที่เราไม่รู้เนาะมันกลายเป็นว่าเรามาอยู่ในสถานการณ์ที่โค้ดอะมันถูกสร้างออกมาได้เร็วขึ้น แบบ gen ออกมาเร็วมากๆเลย แต่ว่ามันผลักภาระมาที่คน verify ครับว่าคนที่รีวิวเนี่ยก็ต้องมานั่งดูนานขึ้นเนาะว่าเพราะบางที generate code มาตู้มเดียวพันบรรทัด แทนที่เมื่อก่อนคนเขาก็จะทำเป็นเหมือนกับว่าเป็น chunk ที่เขาพอทำได้ใช่ไหมคนรีวิวก็จะค่อยๆรีวิวเป็น chunk ๆลงไปเนาะแต่พอเป็นอย่างนี้เนี่ยคนรีวิวก็ต้องใช้เป็นเวลาตรงนี้เยอะขึ้น แล้วก็ verify ยากขึ้น เพราะว่าคนทำบางทีมันก็ไม่เข้าใจ100%อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยแหละ ซึ่งแล้วมันก็มีโจ๊กอันหนึงของโปรแกรมเมอร์นะ ที่แบบว่า copy paste engineering เนี้ยเมื่อก่อนอะ Stack Overflow ใช่ไหมเข้าไป copy โค้ดมาวางนะครับ ซึ่ง LLM เนี่ย มันคือการเอา copy paste อันนั้นน่ะมาคูณร้อยคูณพันเนาะเพราะว่ามันแบบทำออกมาตุ้มเดียวออกมาเป็น pull request ออกมาเป็นโค้ดให้เราได้เลย ถ้ากลับมาดูเนี่ยภาพตรงเนี้ยจะเห็นว่า ไอ้ loop ตรงเนี้ยครับ จริง ๆ แล้วอะด้านในอะถามว่าแล้ว dev ทำอะไร dev ทำอะไรตรงเนี้ย dev ทำอะไร ใช่ไหม dev เองก็จะมี loop ของตัวเองเนาะมีแบบว่าโค้ดใช่ไหมโค้ดเสร็จแล้วก็ test ใช่ไหม test เสร็จก็คือแบบว่ารีวิวอย่างงี้เนาะมันก็จะมาเป็นแบบ loop นี้อีกอันหนึ่งเนี่ยแบบเอ้ย test code test รีวิวแล้วก็กลับมาตรงนี้นะครับ คืออันเนี้ยเป็นการ expand เนาะว่า dev ทำอะไรเดี๋ยวผมจะให้เป็นอีกสีหนึ่งแล้วเนี่ยก็คือ dev ก็จะ loop นี้นะครับ ได้ดีไซน์มาอ่ะเขียนโค้ดเขียนโค้ดเสร็จ test test เสร็จรีวิวแล้วก็ส่งให้ QA test แบบ part ใหญ่ต่อเนาะจะเห็นว่า LLM เนี่ยมันอยู่ตรงนี้เว้ยเนี่ยมันอยู่งานโค้ดใช่ป่ะ หรือว่าอาจจะมีนิดหน่อยในเรื่องของการ test ผมไม่รู้ว่าคนเขียน test เยอะขนาดไหนนะ แต่ว่ามันจะอยู่ที่ 2 จุดนี้ว่ามันจะมาช่วยเราใช่ไหม จะเห็นได้ว่า 2 จุดเนี้ยมันออกมาง่ายขึ้น แต่อันเนี้ยมันยากมาก ทุกคนถ้าเกิดว่าใครเคยรีวิวโค้ดที่คนมันใช้ AI gen ออกมาโดยที่ไม่ได้มานั่งทำความเข้าใจหรือว่าไม่ได้ refactor ให้มันเข้ามาอยู่ใน convention นะ คนก็อาจจะแบบนี่มันอะไรกันครับเนี่ยก็ต้องค่อยๆเช็ค บางทีมีบั๊กบางทีมีอะไรอย่างเงี้ยเจ้าของคนทำยังไม่รู้ด้วยซ้ำแปลว่าการที่มัน gen ออกมาง่ายอะ garbage in garbage out ครับ ถ้าคุณไม่ได้ตั้งใจเขียนเหมือนเดิม มันก็ได้ของที่ maintain ยาก ได้ของที่ในอนาคตมันอาจจะพังง่ายขึ้นมาเนาะเนี่ยแหละเป็น result จากการ gen ออกมาเยอะนะครับ แล้วก็สิ่งที่มันไม่ได้ถูกเปลี่ยนแปลงเลยที่เขาเขียนไว้เนาะก็คือการเข้าใจโค้ดอะมันยังเป็นส่วนที่ยากอยู่นะครับ หรือว่าจาก quote นี้ที่เขายกมาเนาะ the biggest cost of code เนี่ยคือการเข้าใจครับ ก็คือสิ่งที่เรา spend เวลากับมันมากที่สุดในการเขียนโค้ดอะคือการพยายามอ่านหรือว่าพยายามเข้าใจมันมากกว่าการเขียนอีกก็การเขียนโค้ดใหม่มันง่ายเนาะแต่ว่าการเข้าใจสิ่งที่มันมีอยู่ที่เป็นอยู่หรือว่าฟีเจอร์ที่เข้ามาใหม่เนี่ยคนทำมาแล้วอะการเข้าใจมันเป็นส่วนที่ยากครับ ซึ่งโอเคแหละ LLM มันช่วยในส่วนของการ gen โค้ดออกมาเนาะแต่ว่าการที่เราจะเข้าใจมันอะมันช่วยอะไรเราไม่ได้ มันอาจจะช่วยการ search การสรุปนั่นนี่แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ต้องมาผ่านหัว engineer นี่แหละว่าเฮ้ยมันคือทำอะไรวะหรือว่าบางอย่างมันเป็นบั๊กที่ subtle มากๆเนาะบางคนอาจจะเคยเจอว่าแบบเฮ้ยให้ AI ทำมา แล้วเราเห็นเลยว่ามันมีบั๊กอะเราบอกมัน เราก็จะเจอคำว่า "You're absolutely right" ใช่ไหม อันเนี้ยคือน่ากลัวมากๆนะ เพราะว่าถ้าเกิดคนทำมันไม่เห็นแล้วคนทำมันไม่รู้อะคนรีวิวก็อาจจะยิ่งยากกว่านั้นอีกหรือเปล่า ก็อาจจะต้องใช้เวลาในการอ่านในการทำความเข้าใจมันมากขึ้นเนาะตรงเนี้ยมันจะยิ่งยากกว่าเดิมอีก เมื่อคนรีวิวอะไม่รู้ว่าตรงไหน gen ตรงไหนคนเขียน ซึ่งอันเนี้ยครับ ก็เลยต้องมีการคุยกันระหว่างคนเกิดขึ้น แปลว่ามันทำให้ process การทำงานอะมันอาจจะนานกว่าเดิมด้วยซ้ำเนาะเพราะว่าเมื่อก่อนอะคนก็เขียนโค้ดใช่ไหมเราก็ถามเขาได้เลย แต่ว่า ตอนเนี้ยไม่รู้ว่าคนหรือ AI gen ในแต่ละจุด แปลว่าเราก็ต้องไปถามว่าเฮ้ยอันเนี้ย gen ปะวะ หรือว่าอันเนี้ยทำไมถึงทำท่านี้อะไรเงี้ยนะครับทำให้เกิด overhead ตรงนี้เยอะขึ้นเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับที่ค่อนข้างสำคัญเลยก็คือ คนในทีมเนี่ยยังต้องมีความเชื่อถือในกันและกัน แล้วก็ยังต้องมี context ที่แชร์กันอยู่เนาะเนี่ยหลายๆ คนที่บอกว่า context engineering นั่นนี่อะไรเงี้ยมา context engineering ให้คนก่อนนะอย่าเพิ่ง context engineering กับ AI ครับ ก็คือเวลาเราเขียนหรือว่าเราทำ software engineering เนี่ยวิศวกรรมซอฟต์แวร์เนี่ยจริงๆ มันไม่ใช่การเขียนโค้ดอย่างเดียวเนาะมันคือการ collaborate กันระหว่างคนในทีมเป็นการแชร์ความเข้าใจระหว่างคนในทีมนะครับ ไม่ใช่แค่ engineer เนาะ product owner ลูกค้านั่นนี่ เราต้องให้เขาเข้ามาเข้าใจว่าเฮ้ยเรากำลังทำอะไรกันอยู่ เราเข้าใจตรงกันไหม แล้วก็การ onboard คนใหม่ๆ เข้ามาในโปรเจกต์ไม่ว่าจะเป็น role ไหนก็ตามเนี่ย มันก็ยังจะต้องมีการคุยกันอยู่นะครับ ซึ่งพอโค้ดมันถูกถุยออกมา เร็วเกินกว่าที่มันจะเกิดการคุยตรงเนี้ยหรือว่าเกิดการรีวิวขึ้นได้อะทีมบางทีมอาจจะเข้าไปในโหมดของเนี่ยเขาเขียน quality is assumed rather than ensure เนาะก็คือพอโค้ดมันออกมาเร็วมากๆอะเรา verify กันไม่ทันหรอกก็บอกเอ้ย test test work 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 อะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะบอกว่าโอเค อย่างเงี้ยมันน่าจะ work แล้วมีเคสครอบนิดหน่อยโอเค แต่ว่าเราก็อาจจะ trade off quality จากเมื่อก่อนที่เราเข้าใจอะไรทั้งหมดได้เนี่ย มันอาจจะเข้าใจน้อยลงด้วยความที่ว่า output ที่ของต้องรีวิวมันเยอะมากขึ้น มันออกมาเร็วขึ้นนะครับ มันก็เลยทำให้คนที่รีวิวกับคนที่เป็น mentor ในทีมเนี่ยหรือว่าเป็น senior ในทีมเนี่ยก็จะมีความกดดันมากขึ้นเนาะว่าเฮ้ยถ้าเกิดของไม่ดีหลุดไปมันก็ความผิดคุณ แต่ว่าด้วยความที่ว่าของมันออกมาเยอะมากๆเนี่ย มันก็มีสิทธิ์หลุดง่ายขึ้น ไม่ว่าจะเป็น senior มากี่ปีก็ตามต้องรีวิว 10 PR เพราะว่าคนมัน generate code ออกมาเร็วขึ้น จากเมื่อก่อนวันละ 1 2 3 PR อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่ stakeholder หรือว่า business owner อาจจะไม่เห็น เพราะว่ามัน subtle มากๆเลย มันแบบเฮ้ย gen โค้ดเร็วขึ้นทำไมคุณทำงานมาช้าลงวะทำไม ship feature ได้น้อยลงวะ อะไรแบบเนี้ย สุดท้ายเลยเนี่ยโน้ตตัวเนี้ยคือการบอกว่า LM หรือว่า AI เนี่ยมัน powerful ก็จริง แต่ว่ามันไม่ได้ช่วยเรื่อง fundamental หรือว่าเรื่องพื้นฐานในการทำ software development นะครับ ก็คือ value ของการใช้ AI เนี่ย ผมคิดว่าแล้วผมเห็นด้วยกับไอตัว article นี้นะว่า การทำ prototype การ automate การ scaffold อะไรบางอย่างออกมาเนี่ย มันลดงานโปรแกรมเมอร์ได้จริงๆครับ แต่ว่า LM เนี่ยมันไม่ได้เอาแบบความเข้าใจของโค้ดหรือว่าการรีวิวโค้ดด้วยคนเนี่ย มันไม่สามารถมาแทนที่ตรงนั้นได้เนาะเพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้า System มันต้องมาให้คนใช้อย่างคุณทำแอปพลิเคชันแบบเครื่องมือทางการแพทย์อะไรเงี้ย คนก็ต้องรีวิวเว้ยถ้ามันพังขึ้นมาหรือว่าถ้าไอ้เครื่องตีหัวใจมันไม่ work metric มันพังอะไรเงี้ยมันทำให้คนเสียชีวิตได้ถูกไหมแต่ว่าหลายๆคนอาจจะไม่ได้ทำใน field ที่ risky แบบนั้นเนาะแต่ว่ามันก็มีให้เห็นอยู่ว่าจริงๆแล้วคนที่ทำซอฟต์แวร์แล้วมันจะมีคุณภาพที่ดีเนี่ย มันต้อง มีการคิดแล้วก็มีการเข้าใจแล้วก็มีการดีไซน์อยู่เหมือนเดิมนะครับ ตัว LLM เนี่ยไม่ได้ช่วยเอา process พวกนี้ออกไปเลย มันอาจจะช่วยในการให้เรา compare design หลาย ๆ แบบเนาะแต่ว่าการที่คนที่ดีไซน์เข้าใจว่าดีไซน์ไปทำไมดีไซน์แบบนี้มันตอบโจทย์อะไรอย่างเงี้ยมันยังจำเป็นมากๆอยู่นะครับแล้วก็มันก็ถูกครับที่ cost ของการเขียนโค้ดอะมันลดลงเนาะแต่ว่า cost ของการทำความเข้าใจร่วมกันเป็นทีม หรือว่าการทำให้ dev เข้าใจ Product เนี่ยมันไม่ได้หายไปไหนเลย มันต้องทำเหมือนเดิม process ทุกอย่างมันเป็นเหมือนเดิมเนาะแล้วก็ bottleneck ที่แท้จริงอะครับ มันคือตรงเนี้ยแหละ แล้วก็ let's not pretend it isn't นะก็คือไม่ต้องพยายามแบบหลอกลวงว่าเฮ้ย bottleneck มันคือการเขียนโค้ดอย่างนี้มันไม่ใช่เลยก็คือการทำซอฟต์แวร์เนี่ย ถ้ากลับมาดู process ที่เราคุยกันตรงนี้เนาะหลาย ๆ ทีมทั้งบริษัท tech ใหญ่ ๆ ทั้งบริษัทเล็ก ๆ ถ้าเกิดว่ามี standard เนี่ยก็จะเป็นไปตามคล้าย ๆ แบบนี้เนี่ยอาจจะใช้ Agile Scrum Waterfall อะไรก็ตามมันก็จะลงไปแบบนี้นะครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกเนาะสุดท้ายแล้ว human interaction มันก็ยังเป็น bottleneck อยู่ การทำความเข้าใจ การทำให้ requirement ทุกอันเป็นไปตามที่ลูกค้าอยากได้ stakeholder อยากได้ เป็นไปตาม timeline เป็นไปตาม budget เนี่ยตรงนี้แหละ bottleneck ใหญ่ที่มันยังมีอยู่ครับ ซึ่งถามว่าแล้วมันจะแก้ไง ผมก็ว่ามันก็ต้องแก้เป็น case by case ไปเนาะซึ่งทีมที่เก่งหรือว่าทีมที่มี senior developer หรือว่า senior engineer ที่เก่งเนี่ย มันก็จะมีคนมาค้ำตรงนี้แหละครับว่าเฮ้ยถ้าคุณจะเปลี่ยนอะสิ่งที่กระทบคืออะไรใช่ไหมกระทบ timeline กระทบ budget หรือว่ากระทบ tech debt สมมุติว่าอยากได้ฟีเจอร์นี้มาก อยากให้ออกอาทิตย์หน้า ฝั่ง senior dev ก็อาจจะบอกว่าทำได้ครับ แต่ trade off คือตรงนี้นะ คุณต้องยอมรับตรงนี้ให้ได้ถึงจะทำได้ภายในอาทิตย์หน้าอะไรพวกนี้ แปลว่าทีมที่ดีอ่ะมันคือการ collaboration ตรงนี้ ถ้าบอกว่าเฮ้ยไม่ได้ก็ต้อง shift timeline ถ้าบอกว่าเฮ้ยรับได้โอเค developer ก็ต้องทำ tech debt แล้วก็ทำ risk assessment ให้เพื่อที่ว่าเราจะสามารถตอบ timeline อะไรอย่างนี้ได้เนาะ LLM หรือว่า AI เนี่ยมันช่วย developer ให้เขียนโค้ดได้เร็วขึ้นได้ดีขึ้นนะครับ แต่ว่าอย่างที่เราได้อ่าน article นี้กันเนี่ย แล้วผมค่อนข้างเห็นด้วยเลยก็คือจริงๆ การเขียนโค้ดอ่ะมันไม่ใช่งานหลักของ software engineer เท่าไหร่เนาะถ้าเกิดว่าหลายๆ คนทำงานใน field นี้ งานหลักของ software engineer คือการ align ระหว่างคนที่เป็นฝั่ง product คนที่เป็น stakeholder คนที่เป็น user นะครับ กับ technical limitation เนาะว่าระบบมันทำอะไรได้ มันทำอะไรไม่ได้ แล้วทำให้ product ที่ตอบโจทย์ลูกค้าเนี่ยมันออกมาเป็นความจริงได้ ภายในเงื่อนไขภายใน constraint ไม่ว่าจะเป็นเวลาtechnical หรือว่า budget นะครับ ติดตามคอนเทนต์ Software Engineering จากช่อง TinoThamTech ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับ แต่สำหรับเพื่อนๆที่มีคำถามเกี่ยวกับ Software Engineering AI Machine Learning หรือเทคโนโลยีทั่วไปเนี่ย สามารถฝากคำถามไว้ด้านล่างได้เลยนะ เอาแบบ geek ๆเลยนะครับ ผมชอบมากแล้วเดี๋ยวผมจะมาพยายามหาคำตอบให้ภายในคลิปหน้าครับ ก็สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย